สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ดีไซน์ก็จะมาซื้อของไปแลกของขวัญนะคะ
โอ้โหแลกของขวัญปีใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่
แลกกับใครเอ่ย
แลกกับเพื่อนที่โรงเรียนแล้วก็พี่กะลี่
แลกกับเพื่อนที่โรงเรียนงบกี่บาท
100ขึ้นไป
100ขึ้นไปแล้วก็แลกกับพี่เกลลี่เท่าไหร่นะ
300เหรอ
ใช่300 บาทแต่เดี๋ยวนะทำไมปากมันแดงแต่ตรงขอบแบบนี้เหมือนคนปากแตกอะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะนี่ใครแลกของขวัญที่โรงเรียนงบเท่าไหร่นะคอมเมนต์มาคุยกันได้นะดีไซน์ที่จริงดีไซน์แลก3รอบเลยใช่ไหมมีงบ300 กับพี่เกลลี่
มันไม่ใช่ มี3อย่าง มี 90 บาท
ก็ใช่ไง 3รอบไงมี300กับพี่เกลลี่มี100กับเพื่อนในห้องแล้วก็มี60ที่เรียนพิเศษใช่ไหมคะโอเคไปเดี๋ยวเราไปหาซื้อของกัน อันนี้นะคะอย่างแรกที่เราจะหาก็คือเอาไปแลกกับเพื่อนที่โรงเรียนใช่ไหมคะ ก็คือเพื่อนที่โรงเรียนในห้องหนูจะมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกที่แบบว่ามันเป็นกลางๆเนาะใช้ได้ทั้งหญิงและชายนะคะเป็นของใช้นะคะดีไซน์เลงเป็นพวกอะไรไว้คะ
เครื่องเขียน
เครื่องเขียนใช่ไหม
แต่ตอนนี้หนูขอเลือกเสื้อกระดาษก่อน
<laughs> โอเคไปดีไซน์นี้น่ารัก เขาบอกว่าเป็นกระดาษโน้ตนี่มีหลายลาย หลายลายหลายสี กี่บาทอะ35 บาท มีอะไรอีก ปากกาอันนู้นเลยคะ
ฮะ
ถุงผ้าอุ้ยถุงผ้าเกินงบแล้ว อะไรอะคะอันนั้นดูดิ Giant Pencil ดินสอยักษ์
ไม่มี
<laughs> มันไม่ได้ใช้อะดิ มันไม่ได้ใช้ประโยชน์จริงอะดิ
เอาไปเขียน
<laughs> กี่บาท80 บาทโอ้โหเกือบถึง100แล้วอะอะไรนะคะ
ดูดิเสร็จยัง
เอาไหนอะลิควิดยักษ์ไหม
นี่
อ๋อ อ่ะเมื่อกี้แม่หยิบให้แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
อันไหนอะ ก็ไม่ใช่อันนี้เหรอเนี่ย
มันมี
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ มีสองสี3 เมตร
สีดำ
เอ้ยไม่ใช่ 30 เมตร
30
ไม่มีแล้ว
สีเมตรทำไมมันยาวจัง
สีดำกับน้ำเงินแล้วก็สีขาวมีสีดำ น้ำเงินขาว อันเนี้ยใช้โอเคนะใช้ได้ทั้งหญิงและชาย
แต่หนูอยากได้เอง
<laughs> ก็ไปจับฉลากด้วย ดีไซน์เอาไหมอันนี้25 บาท <laughs> น่ารักดีนะ
เดี๋ยวเหรอ
แต่ไม่ได้ใช้หรือเปล่า
ไม่ใช้
<laughs> สมุดวาดรูปไหนดูดิ เปิดดิ ดูดิโอ้ มันเป็นกระดาษอะไรเดี๋ยวดูก่อน
เอามาจากตรงนี้เหรอ
กระดาษ ใช่59 บาท ใช้วาดรูปไหนดูดิมีกี่ลาย เนี่ยทุกคนนี่โอเคนะสำหรับคนที่ชอบวาดรูปอะเนาะลูกเนาะ เลือกเลยลูก มีกี่ลายดูดิ นี่ทุกคนมีเยอะมาก เอาไปไว้วาดรูปไว้ระบายสี ก็ได้นะ ใช้ประโยชน์ได้ด้วย
ละลายไหนอะ
เลือกมาเลยค่ะลายไหนก็ได้ โอ้โหได้ของมาเยอะมากเลยใช่ไหมคะดีไซน์ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แค่ของที่จะไปแลกของขวัญนะเป็นของใช้ของอะไรของเราด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เป็นของที่ดีไซน์แบบว่าอยากได้ด้วยนะคะทุกคนอ่ะยังไม่จบเนาะเดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งใช่ไหมคะตอนนี้เพิ่งได้ ของมาแลกของขวัญที่ไหนคะ โรงเรียนงบ100 บาทที่เดียวอยู่ใช่ไหม ยังเหลืออีก2อย่าง2ที่นะคะทุกคนไปต่อ โอ้นี่นะคะทุกคนเมื่อกี้เราไปแวะร้านด้านล่างมาใช่ไหมคะดีไซน์ได้อะไรมาบ้างคะไหนดูดิ
ได้ แต่ของหนู
อะไรนะ
ได้แต่ของหนู
ได้อะไรของหนูได้ของมาแลกของขวัญไหม
ไม่
ไม่ได้ เราก็เลยขึ้นมาบนบิ๊กซีใช่ไหมไปเดี๋ยวไปหาของกันนะคะทุกคนของที่จะแลกของขวัญกับที่เรียนพิเศษเนาะแล้วก็แลกของขวัญกับพี่เกลลี่นะคะทุกคนนี่เลยปะเดี๋ยวไปหาดูกัน เป็นไงคะดีไซน์ได้ของครบหรือยังคะ
ครบแล้วค่ะ
นี่นะคะทุกคนดีไซน์ซื้ออะไรไปแลกของขวัญกับพี่เกลลี่เดี๋ยวรอดูได้ในคลิปต่อไปเนาะแล้วตอนนี้ดีไซน์ก็มาแวะซื้อเลยคะ
ไอติม
ไอติมได้ยินเสียงปั่นเลยนะคะทุกคนนี่ไอติม Dairy Queen ไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วใช่ไหมคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืม
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ